สวัสดีลูกๆชั้นป สอง ทุกคนเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการบวกจำนวนสองจำนวนนะคะ ที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ เด็กๆคะในคลิปนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของการบวกไม่มีตัวทดนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ ในหน้าที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะทำเฉพาะข้อหนึ่งใหญ่เท่านั้นนะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดนี้นะคะ คุณครูนุ่นนะคะ จะเป็นการทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราเรียนในหนังสือเรียนไปแล้วนะคะ เรื่องการบวกจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ ซึ่งเราที่ครูนุ่นสอนนะคะ ในเรื่องของการบวกที่ไม่มีตัวทดนะคะ ในหนังสือเรียนในคาบที่แล้วนะคะ หรือว่าในวิดีโอที่แล้วนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวครูนุ่นจะพาเด็กๆทำเลยนะคะอ่ะเด็กๆเปิดเรื่องเอ่ยในหนังสือเรียนนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งครูนุ่นจะพาเด็กๆทำนะคะ ในข้อที่หนึ่งและก็ข้อที่สองนะคะ เด็กๆดูนะคะ เขาบอกว่าแสดงวิธีการหาผลบวกในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ ในรูปกระจายนะคะะเด็กๆดูนะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องรู้ตัวตั้งและก็ตัวบวกนะคะ ซึ่งในข้อหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ เขาข้อเขียนอยู่ในรูปของการกระจายมาแล้วนะคะ และตัวบวกคือ สามสิบห้า นะคะ เขาก็เขียนอยู่ในรูปของการกระจายมาเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ บวกตั้งแต่ข้างหลังนะคะ ไปข้างหน้านั่นเองอ่ะซึ่งหนึ่งบวกห้าได้เท่าไหร่คะเด็กๆก็คือจะได้หกนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะเด็กๆก็เขียนเครื่องหมายบวกนะคะ และก็บวกเลยค่ะในหลักสิบนะคะ ก็คือ ยี่สิบบวกสามสิบ จะได้ ห้าสิบ นั่นเองนะคะและก็ยังคงใส่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะลูก หนึ่งร้อย นะคะ ตัวตั้งเนี่ยเขาบวกกับตัวบวกซึ่งไม่มีอะไรในหลักร้อยนะลูก เราก็ดึงลงมาเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ หนึ่งร้อยบวกห้าสิบบวกหกค่ะ เด็กๆคิดว่าได้เท่าไหร่เอ่ยอ่านะคะ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะคะ เราก็เขียนตอบเป็นตัวเลขไทยตรงนี้เลยนะคะ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกทีนี้ครูนุ่นจะไปเจาะที่ข้อสองนะคะ ซึ่งจะละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ เด็กๆก็ทำตามคุณครูนุ่นเลยนะคะ ในข้อหนึ่งนี้มาดูข้อสองนะคะ เด็กๆดูนะคะ ตรงที่ครูนุ่นขีดเส้นใต้นะคะ ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าตัวตั้งนะคะ เด็กๆจะต้องเอามาเขียนอยู่ในรูปของการกระจายก่อนนะคะ เด็กๆดูค่ะ เขียนอยู่ในรูปของการกระจายได้ยังไง เด็กๆดูนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก็สามารถเขียนได้แบบนี้เลยค่ะ หนึ่งร้อยบวกสามสิบบวกกับเจ็ดนั่นเองนะคะ อ่า เราได้ตัวตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนอยู่ในรูปของการกระจายเรียบร้อยแล้ว อ่า เราก็มาดูที่ตัวบวกก็คือ สี่สิบสอง นะคะ เราก็จะต้องเขียนอยู่ในรูปกระจาย จะได้อะไรเอ่ย อ่า สี่สิบบวกสอง นั่นเอง เมื่อเราเขียนนะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวบวกอยู่ในรูปของการกระจายเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็สามารถบวกกันได้เลยนะคะ โดยเราที่จะโดยที่เรานะคะจะเริ่มบวกตั้งแต่ข้างหลังไปข้างหน้านะคะ ก็คือไปที่เลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ็ดบวกสองได้เท่าไหร่คะ ได้เก้านะคะ เด็กๆก็ยังคงเขียนเครื่องหมายบวกอยู่นะคะ ต่อไป ดูตำแหน่งหลักสิบนะคะ ตัวบวก อ่า ตัวตั้งเป็น สามสิบ นะคะ บวกกับตัวบวก สี่สิบ บวกกันแล้วจะได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะ ก็จะได้ เจ็ดสิบ นะคะ และก็เขียนเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งร้อย ไม่มีตัวบวกนะลูก เราก็ดึงลงมาเลย อ่ะ เด็กๆคะ หนึ่งร้อย บวก เจ็ดสิบ บวก เก้า ได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อย บวกสิบ บวก เจ็ดสิบ บวก เก้า นะคะ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เราก็สามารถเขียนตอบนะคะ อยู่ในตัวเลขไทยเลย อ่า นี่ก็คือการแสดงวิธีหาผลบวกในแต่ละข้อนะคะ ให้อยู่ในรูปของการกระจาย ซึ่งครูนุ่นสอนไปแล้วนะคะ และเราก็ได้ทำแล้วในหนังสือเรียนนะคะ ในแบบฝึกหัดตัวนี้เป็นการทบทวนสิ่งที่เราเรียนไปนะคะ ให้เด็กๆทำข้อหนึ่งนะคะ จนถึงข้อสิบนะคะ ย้ำก็คือทำแค่ข้อหนึ่งใหญ่เท่านั้นนะคะ มันจะมาทำในข้อยี่สิบ อ่า หน้า ยี่สิบเจ็ด ในข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบเองนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งทำข้อสองใหญ่นะ ครูนุ่นยังไม่สอนนะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย